เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เดี๋ยวเรามาฟัง case study กัน พี่ชายคนโตของลูก บวชเป็นพระภิกษุ เห็นไหมมันเกี่ยวโยงกัน ใช้ชีวิตครองผ้าเหลืองมาประมาณยี่สิบกว่าพรรษา หลวงพี่เป็นพระภิกษุที่ชอบช่วยเหลือคน โดยท่านได้ร่ำเรียนวิชาอาคมเป็นภาษาเขมร เนี่ยขึ้นต้นละเป็นไม้ไผ่ละ มีการปลุกเสกเครื่องรางของขลังต่างๆมีผู้คนเคารพนับถือท่านมาก ผู้คนมารักษากับหลวงพี่ก็เยอะ ส่วนใหญ่จะถูกของมา แล้วก็มารักษาจนหาย เมื่อไหร่มันจะเลิกกันทีนะส่งของมาก็ เก็บของไปอะไรอย่างเงี้ย พอหายก็มาทอดผ้าป่าบ้างมาทอดกฐินบ้างให้กับสำนักสงฆ์ เงินที่ได้มาก็นำมาสร้างศาลาแต่ก็ยังไม่เสร็จเลยค่ะ หลวงพี่ได้มาฟื้นฟูสำนักสงฆ์นี้ยี่สิบกว่าปีแล้ว ท่านได้สร้างศาลาในสำนักเอง สร้างคนเดียว ลูกศิษย์จะมาช่วยบ้างก็จะเป็นช่วงเลิกเรียนตอนเย็น หลวงพี่รักสำนักนี้มากค่ะ ไม่เคยบ่นว่าลำบาก แต่หลวงพี่ชอบสูบบุหรี่มากค่ะ และสูบเยอะด้วย ท่านเลิกไม่ได้ โยมน่ะเลิกแล้วนั่นเนี่ย ท่านยังเลิกไม่ได้ดูสิ จนกระทั่งล้มป่วยลง ต้องไปหาหมอรักษา พออาการดีขึ้นหลวงพี่ก็สร้างศาลาต่อ จนในที่สุดหลวงพี่ก็เจ็บหนัก ถูกนำส่งโรงพยาบาล หมอรักษาแต่ไม่หายเพราะมะเร็งปอดลุกรามมาก จากปอดข้างซ้ายลามไปข้างขวา หลวงพี่ไม่สามารถนอนได้เลย ได้แต่นั่ง เพราะบอกว่านอนแล้วปวดมาก เห็นไหมอานิสงส์การสูบบุหรี่เนี่ย ต้องนั่งหลับประมาณเดือนกว่า หลังจากนั้นไม่นาน ในตอนเช้าที่โรงพยาบาล หลังจากที่ฉันอาหารเช้าสักครู่ หลวงพี่ก็บอกกับเพื่อนพระของท่านว่า ท่านน่ะสู้กับมันไม่ไหวแล้ว หลวงพี่ก็มรณภาพบนเก้าอี้ ในวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนสี่ห้า ปัจจุบันนี้ได้เก็บร่างของท่านไว้ รอจนกว่าจะสร้างเมรุเสร็จแล้วจึงจะเผา เพราะหลวงพี่บอกว่าท่านจะสร้างศาลาให้เสร็จ และสร้างเมรุต่อ แต่ท่านก็มรณภาพเสียก่อนในอายุเพียงสี่สิบหกปีมะเร็งปอดเพราะบุหรี่ พี่สาวคนที่สี่ได้สร้างศาลพระภูมิเจ้าที่ขึ้นหน้าบ้าน นี่หาเรื่องอะไรมาเนี่ย เมื่อสร้างเสร็จไม่นานพี่ก็มีอาการเจ็บไหล่และปวดมาก หายามากินก็ไม่หาย ไปหาหมอหมอตรวจและเอ็กซเรย์ก็ไม่มีอะไร จนกระทั่งสงสัยว่าจะโดนของ เพราะว่าหมอปัจจุบันตรวจไม่เจอ ต้องไปหาหมอผีเลย จึงได้ไปหาหมอผีที่ทำพิธีเกี่ยวกับไสยศาสตร์ มาทำพิธีให้ให้ ก็เบาลง หมอผีก็บอกว่าเป็นเพราะตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่ผิดด้าน เห็นไหมมันก็มีเหตุผลทั้งนั้น <laughs> และยังตั้งศาลทับกับจอมปลวกด้วย อืม และที่สำคัญตอนทำพิธีตั้งศาลคนทำพิธีเขาทำกระทงที่ตั้งที่จะตั้งศาลผิด เห็นไหม เพราะกระทง <laughs> ที่เขาทำเป็นกระทงเลี้ยงผี <laughs> กระทงเลี้ยงผี ไม่ใช่กระทงเลี้ยงเจ้าที่ อ่าผิดกระทงอีกเอ้า ที่จะขอตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่จึงเป็นเหตุให้พี่สาวปวดไหล่นี่คือการวินิจฉัยของหมอผี หมอจึงได้แก้พิธีนั้นและทำให้ใหม่ หมอรักษาพี่สาวโดยใช้แป้งมันปลุกเสก มาให้พี่สาวทาทับบริเวณที่ปวด พอทาทับบริเวณนั้นก็หายปวด แต่เมื่อหายปวดที่แขนแล้วก็ไปเป็นที่อื่นแทน หายปวดแขนแต่ปวดหัวปวดหน้าท้องปวดหลังปวดขาเป็นต้น และที่สำคัญปวดหน้าอก หมอบอก หมอผีบอกว่าโอ้ปวดเข้าถึงหน้าอกแล้วใกล้หัวใจ ยากต่อการรักษามากแล้วล่ะ แป้งช่วยบรรเทาเฉพาะที่เท่านั้น ปัจจุบันนี้หมอผีก็ยังรักษาไม่หายเลยค่ะ เอาละ ยังไม่จบ พี่ชายคนที่เจ็ด มีอาชีพรับราชการช่วงปลายปีพศสี่สาม ทางกองร้อยได้จัดทอดกฐินสามัคคีไปวัดดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ พี่ชายก็ไป แต่ก่อนจะไปรถยนต์ก็สตาร์ทไม่ติด ทั้งทั้งทั้งที่สภาพรถก็ดีเพราะพี่จะดูแลรถมาก จนเกือบเที่ยงรถจึงติด พี่ชายได้ออกเดินทางไปกับหลานและภรรยา ไปถึงเขาก็ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะกลับเพื่อนของพี่ชายก็ชวนนอนค้างที่บ้านหนึ่งคืน เพื่อจะพาไปไหว้พระที่ดอยสุเทพ กลางคืนนั้นลูกของพี่ชายได้เป็นไข้ออกหัดทั้งคืนจนถึงเช้า แต่พี่ชายก็จะไปไหว้พระกับเพื่อนให้ได้ ภรรยาของพี่ชายก็ห้าม แล้วก็น่าแปลก พี่น่ะเป็นคนรักและห่วงลูกมาก แต่ทำไมถึงไม่เหมือนทุกครั้ง พี่ชายไปกับรถของเพื่อนเพราะสะดวกกว่า เพื่อนคนนี้ก็อาสาที่จะขับรถไปบนดอยเองทั้งๆที่เขาไม่ชำนาญรถและไม่ชำนาญทาง เมื่อขับรถขึ้นดอยอีกประมาณสี่กิโลเมตรถึงดอยสุเทพ รถก็พลิกคว่ำ พี่ชายกระเด็นหัวฟาดกับเหล็กราวขอบถนนและลงฟาดพื้นอย่างแรง ทำให้สมองบวมพี่ชายสลบถูกนำส่งโรงพยาบาลนครเชียงใหม่ ผ่าตัดสมองสามครั้งก็ไม่หายสุดท้ายก็เสียชีวิต ด้วยอายุสามสิบหนึ่งปี คำถาม ถามสั้นๆช่วยกันจำนะจ๊ะ ก่อนหลวงพี่จะล้มป่วยมีจอมปลวกใหญ่มากมาห่อหุ้มพระสังกัจจาย ซึ่งเป็นพุทธรูปอยู่หน้าสำนัก เออ ก็ถ้าปัดกวาดตั้งแต่แรกๆนี่นะ มันก็ไม่มาเนี่ย ทีนี้อะไรแหละให้โอกาสมันนะ หลวงพี่ก็ได้ไปรื้อจอมปลวกนั้น ต่อมาท่านก็ล้มป่วยลง นี่มันมีเหตุผลน่าเชื่อนะ และก่อนที่หลวงพี่จะอยู่สำนักสงฆ์นี้มีเหตุผลอีก มาเพิ่มขึ้นอีก มีพระมาอยู่หลายรูปในสถานที่นี้แต่อยู่ไม่นานก็มรณภาพลง สถานที่นี้เป็นสถานที่รุนแรงเกี่ยวกับเจ้าที่และจอมปลวกหรือเปล่าเจ้าคะ หลวงพี่มรณภาพแล้วไปไหนมีกรรมนิมิตคตินิมิตเป็นอย่างไร กรรมจากการสูบบุหรี่มีผลส่งในตอนละโลกหรือเปล่าคะ อาการเจ็บป่วยพี่สาวคนที่สี่เกี่ยวเนื่องกับการตั้งศาลและจอมปลวกหรือไม่ และเป็นเพราะวิบากกรรมอะไรทำอย่างไรจึงจะหายได้ กรรมอะไรทำให้พี่ชายต้องประสบอุบัติเหตุและถูกผ่าสมองถึงสามครั้งพี่ชายตายแล้วไปไหน เขาก็ถามสั้นๆ แต่ว่าครูไม่ใหญ่ตอบยาว ฝันให้ฝันนะจ๊ะ สถานที่ตั้งสำนักสงฆ์ ไม่ได้มีเจ้าที่ที่โหดร้ายรุนแรง จนทำให้พระหลายรูปที่มาพำนักณที่นี้มรณภาพ รวมทั้งพระพี่ชายด้วย แต่ละรูป ล้วนมีกรรมเป็นของตัวเอง มาหมดอายุขัยก็มรณภาพไป ไม่เกี่ยวกับเจ้าที่หรือจอมปลวกจ้า หลวงพี่น่ะ ก่อนมรณภาพ ใจท่านผูกพันกับสำนักสงฆ์เพราะท่านบูรณะขึ้นมาด้วยกับมือของท่าน ท่านยังห่วงเรื่องการก่อสร้าง ท่านรู้ตัวว่าท่านต้องมรณภาพ เมื่อมรณภาพบนเก้าอี้แล้ว กายละเอียดก็หลุดออกมาเป็น ภุมมเทวาสายวิทยาธรทันที คือ มีลักษณะเป็นวิทยาธรที่แต่งตัวคล้ายพระสีเหลืองกลัก สีกลัก มีผมยาว สวมรูปประคำที่คอ เพราะท่านสนใจศึกษาแต่เรื่องไสยเวทคาถาอาคม ความสนใจเรื่องกิจของพระจึงไม่เต็มที่ ไม่ได้ทำพระนิพพานในแจ้งนะ มุ่งเรียนแต่คาถาอาคม ดังนั้นเมื่อมรณภาพแล้วบุญที่สร้างสำนักสงฆ์ และสนใจแต่ไสยเวทจึงต้องมาเป็นภูมิเทวาสาวิทยาธร บุญที่สร้างสำนักสงฆ์ช่วยอุ้มเอาไว้ก่อนจึงมาเป็นวิทยาธร ส่วนกรรมสูบบุหรี่ยังไม่ได้ให้ผลจ้ะ ที่ท่านอายุเพียงแค่สี่สิบหกปีเพราะชาติในอดีต ท่านเกิดในสังคมเกษตรกรรม ท่าน มักจะเป็นจะช่วยชาวบ้านล้มวัวล้มควายด้วยน้ำใจที่ดีโดยไม่รู้ว่ามันเป็นบาป คือไปช่วยเพื่อนบ้านเพราะจิตใจท่านงามชอบชอบช่วยเหลือคน และฆ่าสัตว์ทำอาหารด้วย กรรมปาณาติบาตเป็นอาจินจึงทำให้อายุสั้น เหตุที่ท่านสนใจในไสยเวทในชาตินี้เพราะ ชาติในอดีต ท่านก็เคยศึกษามา จึงมีเชื้อ ชอบศึกษาทางด้านนี้อีก ก่อนกับชาติปัจจุบันที่บวชก็ไม่ได้มีเป้าหมายไปนิพพาน บวชแค่สร้างบุญ คือแก่นของศาสนาอะไรก็ไม่รู้อะรู้แต่เชื่อแต่เรื่องบุญบาปนั่นแหละ จึงศึกษาเรื่องไสยเวท เพื่อ ตอบสนองความต้องการของชาวบ้าน คือชาวบ้านอยากช่วยเหลือนะ และเมื่อชาวบ้านเริ่มใสก็จะได้ปัจจัยมาสร้างสำนักสงฆ์ ก็คิดอยู่แค่นี้ อาการเจ็บปวดของพี่สาวคนที่สี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องตั้งศาลผิดหรือจอมปลวกอะไรพันนั้น แต่มันเป็นวิบากกรรมที่ติดมาข้ามชาติ เรื่องมีอยู่ว่า ชาตินั้นน่ะพี่สาวได้เกิดเป็นผู้ชายในสังคมเกษตรกรรม มีนิสัยชอบโมโหและชอบทุบตีบุตรภรรยาเสมอเสมอ เวลาโกรธก็ลุยกันเลย เอาแม่บ้านไปกระสอบทราย กรรมนี้ยังทำให้ชาตินี้สุขภาพไม่ค่อยจะดี ก็ไปลุยเขาหน่อย ให้ตั้งใจทำบุญรักษาศีลและเจริญภาวนาให้มากๆแล้วอุทิศบุญกุศลไปให้อดีตบุตรภรรยาในชาตินั้นที่ตัวเองไปทุบตีเขาเวลาโมโหมาก ยังไม่มีเหตุผลนะ อีกทั้งให้ไปรื้อศาลภูมิเจ้าที่ออกไปเสียแต่ให้รื้อให้ถูกหลักวิชา โดยพูดถึงปิยะโดยให้ไปพูดดีๆมีปิยะเวจา นิมนต์พระมาทำบุญอุทิศส่วนกุศล แล้วก็รื้อออกไปเลย เพราะที่ศาลก็ไม่ได้มีเจ้าที่เจ้าทางมาอยู่ รักต้องรื้อจ้ะ แต่ทำอย่างนี้เพื่อให้สบายใจด้วย พี่ชายที่เป็นทหารประสบอุบัติเหตุและต้องผ่าสมองสามครั้งเพราะกรรมในอดีตก็เคยเกิดเป็นทหารเหมือนชาตินี้แหละ แต่เป็นทหารแบบโบราณที่รบกันด้วยหอกดาบ และได้ฆ่าข้าศึกตายในหลายๆรูปแบบจ้ะ ตายแล้วก็วนเวียนอยู่กับครอบครัวเจ็ดวัน โดยตะเกียกตะกายไปหาครอบครัวนะ แล้วครบเจ็ดวันแล้วก็ไปเป็น ลูกเทวาในป่าใกล้ๆบริเวณที่ประสบอุบัติเหตุ เพราะว่า กรรมนิมิตก่อนตายนั่นแหละ คือคตินิมิต เป็นต้นไม้ในป่าเขียวชอุ่ม ก็ไปเกิดเป็นลูกเทวา นี่ก็เป็นเรื่องสั้นๆสำหรับเคสสตี้คืนนี้นะจ๊ะ
สา
เอาเรามาดูภาพหน่อยหนึ่ง ที่หลวงพี่ล้มป่วยไม่เกี่ยวกับเรื่องจอมปลวกที่มาหุ้มพระสังฆจายและไม่เกี่ยวกับเจ้าที่ แต่เป็นวิบากกรรมส่วนตัวที่ในอดีตเคยเกิดในสังคมเกษตรกรรมและเป็นคนดีมีน้ำใจ ชอบช่วยเพื่อนบ้าน ฆ่าสัตว์ทำอาหารเช่นล้มวัวล้มหมูล้ม วัวควายรวมทั้งของตนเองด้วยทั้งของเพื่อนบ้านด้วย รวมทั้งการที่ชอบสูบบุหรี่ในชาติปัจจุบัน หลวงพี่มรณภาพแล้วไปเกิดเป็นภูมิเทวาสาวิยาธรห่มกรักคล้ายพระอยู่ที่วัดนั้นรูปหล่อทีเดียวแหละ คล้ายๆอย่างเงี้ย มันพรึบเกิดขึ้นมาเลยเนี่ย เพราะบุญที่ตั้งใจสร้างศาสนวัตถุส่งผลก่อนบาปที่ตนเองสูบบุหรี่ ส่วนการเจ็บป่วยของพี่สาวคนที่สี่ไม่เกี่ยวกับการตั้งศาล แต่เป็นวิบากกรรมที่เคยเป็นชายและขี้โมโหชกตีบุตรภรรยา ให้รักต้องรื้อ และนิมนต์พระมาทำบุญถวายสังฆทานและอุทิศส่วนบุญให้ แล้วก็ให้หันมานับถือพระรัตนตรัยเพียงอย่างเดียว พี่ชายเคยเป็นทหารในอดีตชาติและได้ฆ่าข้าศึกไว้มาก จึงทำให้ประสบอุบัติเหตุและอายุสั้น ก่อนตายคตินิมิตเป็นป่าเขียวชอุ่มเลยไปเกิดเป็นรุกขเทวา
สาธุ